สวัสดีค่ะ เปิดสีผมได้แล้ว ว้าว เอ่อ เมื่อไหร่อาจจะลงรูปเธอทำอะไรน้อง อาอาจจะกำลังขออนุญาตคุณแม่อยู่ ใจเย็นๆนะคะ <laughs> อาจจะกำลังขออนุญาตคุณแม่อยู่ ตอมจะไลฟ์เปิดสีผมได้แล้วฮู้ เย่ ทุกคนรู้ไหมว่าเราปิดสีผมมา นานมากๆนานมากๆความในใจ แล้วปิดอะไรไม่เคยจะ สำเร็จเลยเพราะว่า พอใส่ฮู้ดคนก็เดาได้คนก็เดาว่าตอมต้องทำสีผมแน่เลยเออ คือจริงๆผมเนี่ยสีเนี้ยเราทำมานานแล้วแต่ทีนี้เราก็เลย ทำไงดีวะคนเริ่มแบบสงสัยว่าเราทำสีผมแน่เลยเราก็เลยเก็บ เก็บเนี่ยเก็บตรงเนี้ยเข้าไปข้างหลังอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่หมวก แล้วก็ใส่หมวกมันก็เลยดูเหมือนว่าเราผมดำอยู่แค่ตัดผมอะไร ทีนี้มันแบบ มีงานแบบต้องลงรีวิวอะไรเงี้ยบอกบอกบอกหมดเปลือกเลยอะ <laughs> ทีนี้มันมีแบบพวกงานต้องลงรีวิวอะไรเงี้ยเราก็เลยทำไงดีวะเราก็เลยไปลบสีผม ลบเป็นสีดำแต่ว่า มันไม่ดำเพราะว่าผมเราสว่างมากมันเป็นสีแบบสีบอลเลยอะไปลบสีผมเป็นสีดำ แต่มันกลายเป็นสีเทาแล้วคนก็เลยคิดว่าเราทำสีเทาแล้วคนก็ผมตาอ้อมสีเทาสวยมากอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่ได้ทำค่ะไปไป Photoshop มาค่ะไปลบสีผมมา spoil อีกหน่อย spoil อะไร spoil อะไรก็รอดูสิ พี่ตาออมทำสีผมใหม่เหรอครับสวยมากเลยครับไม่เคยเห็นอืมอันโยมึงเห็นคนแรกเลย มึงเห็นคนแรกเลยค่ะอันโย รีวิวน้ำท่วมห้องหน่อย เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังพรุ่งนี้ใน Jukes Jukes Live นะคะ Official บอกยังอะว่ามีไลฟ์ บอกยังวะ บอกยัง บอกแล้วมั้ง บอกแล้วแหละ บอกแล้วใช่ไหมบอกยัง ไม่ได้โป๊ใช่ไหม บอกยัง ทุกคนเงียบบอกยังอะบอกแล้วแหละบอกแล้ว บอกแล้วอ๋อโอเคอยากรออยากบอกแล้ว ยังยังอะไรบอกแล้ว บอกแล้วแหละ บอกแล้วแหละก็งานมันพรุ่งนี้แล้วอ่ะก็ต้องบอกแล้วสิใช่ไหม ยังไม่ได้บอกมึงโป๊ะ <laughs> อันโย บอกตั้งแต่อ๋อบอกแล้วใช่ไหมโอเคก็เดี๋ยวเราให้ฟังพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่า story ที่แบบ ไปบ้านพักกับฟีว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างงี้ใครอยากรู้ก็ทุกคนก็เข้าไปดูไลฟ์ของ โฟร์ อีฟ ในวันพรุ่งนี้ค่ะใน Jukes Live นะคะ ยังไม่บอกเวลา อ๋อโอเคยังไม่ได้หลุดเวลาจริงเหรอยังไม่ได้บอกเวลาหรอ พรุ่งนี้ก็เวลาเดิมๆแหละทุกคน เวลาเดิมๆที่เคยไลฟ์นั่นแหละ ยังไม่ได้บอกอย่ามาแกล้งพวกเธออย่ามาแกล้งฉันฉันรู้ ร้องเพลงมูเตลูหน่อยเออช่วงช่วงนี้ฟังมูเตลูบ่อยมากเลย มูเตลู อูอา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  ร้องงี้ปะ มูเตลูอูอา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  มูเตลูอูอาอาอา ชอบ ยังไม่ได้บอกว่ากี่โมงจริงเหรอ Official ยังไม่บอกอีกเหรอ เวลาเดิมๆก็ เวลาเดิมๆที่เคยไลฟ์ไง เวลากี่โมงเหรออุ้ย Official ไม่บอกเหรอ นี่เราบอกก่อนเหรอ จริงเหรอเราจริงปะเนี่ยเราบอกเวลาก่อน Official เหรอ พี่พีไปไหน <laughs> พี่ปวดท้อง พี่พีปวดท้องค่ะปวดท้องนอนอยู่ห้องนู่น ปวดท้องอยู่พี่น่าจะเป็น อาหารเป็นพิษ ส่งกำลังใจกดหนึ่งส่งกำลังใจให้พี่นะคะพี่ปวดท้อง พี่ไม่ไหวหน้ามาแล้วหรอคะ เอออยากอยากแบบ อยากเปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้างอยากเปลี่ยนทรงผมใหม่ๆบ้าง ตอมก็คือตาออมอะไรตอเตย อยากเปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้างอยากแบบไว้ทรงผมแบบเยอะๆบ้างอนาคตก็อาจจะกลับไปไว้หน้าม้านะคะ รอก่อนตอนนี้อยากเปลี่ยนบ้าง <laughs> หนึ่ง มีแต่คนกดหนึ่งว่ะพี่ พี่ พี่ทุกคนบอกว่ากดหนึ่งเป็นกำลังใจให้เธอนะที่เธอปวดท้องอ่ะ พี่บอกว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแบบขอบคุณค่ะอย่างเงี้ย <laughs> ขอบคุณค่ะปวดท้องมาก กดหนึ่ง <laughs> ใช่ กินป๊อปคอร์นอยู่ ฮ่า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 เขาให้กดหนึ่งห้าห้าอะไร หนึ่ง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  เฮ้ยพอแล้วเลิกกดหนึ่งได้แล้ว กดอะไรเยอะแยะใบหวยเหรอ โห โหย กินด้วยอะ อร่อยมาก เปิดคอมไม่ได้จุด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 ฟังเพลง ตองพูดติดป๊อปคอร์นตลอดไปโอ้ใช่ ใช่เตยกูแบบชอบกินป๊อปคอร์นมากชอบกินป๊อปคอร์นรสชีส รสชีสแล้วก็แบบถังใหญ่ๆอร่อยมาก พี่พี่ไปไหนพี่พี่นอนปวดท้องอยู่ นู่นนอนปวดท้องอยู่นู่นค่ะ งอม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  งอม อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ ต้องกินกับน้ำมาต้องกินกับนมกระป๋องถึงจะอร่อย สะดุ้งสะดุ้งอะไรคะ โปสเตอร์ที่ออกมาคนไหนเธอ เธอจำเราไม่ได้หรอ เราเปลี่ยนไปขนาดนั้นเลยหรอ ฮะ พี่เที่ยวมีเรื่องพีคๆไหม เรื่องพีคๆหรอ เรื่องพีคก็คือพันไม่นอน พันไม่ยอมนอนทุกคนคือตอนแรกอะ คิดไปแล้วว่าพันแม่งถึงเตียงแบบสี่ทุ่มต้องนอนคนแรกแน่ๆอะไรเงี้ยแต่นี่แบบว่า เวลาตีสองตีสามอะไรเงี้ยก็คือยังไม่นอนเดินไปห้องทุกคนแล้วก็แบบเดินไปแบบแล้วแล้วก็เดินไปด้วยแบบสายตาตื่นเต้นคือตอนนั้นเห็นแบบแววตาพันตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาว่า พี่ออมอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอแล้วก็มาขำอยู่ดีก็มาขำว่าหวีพี่ออมใหญ่มากหวีพี่ออมใหญ่มากแล้วออกจากห้องไปแล้วก็ไปห้องอาอายอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเล่าให้ฟังต่อว่าหวีพี่ออมใหญ่มากเลยหวีหวีผมนะหวีผมที่หวีผมพี่ออมใหญ่มากอะไรเงี้ยก็ไป ไปขำกับคนอื่นแล้วก็ เราก็เลยไปหาพันแล้วก็ให้พันเช็ดหัวให้แล้วก็ให้พันเป่าผมให้ เราพันก็ก็ถามพันว่าพันไม่ง่วงหรออะไรเงี้ยเหมือนเหมือนพันก็ตื่นเต้นที่แบบว่า ไม่ได้ไม่เอ่อตื่นเต้นที่แบบว่า นอนหลังสี่ทุ่มอะไรเงี้ยคือพันตื่นเต้นมากพันก็ก็เลยแบบไม่ยอมนอน ประมาณว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่อยู่กับพี่ๆ โฟร์อีฟ แล้วก็จะได้นอนหลังสี่ทุ่มอะไรประมาณนั้นคือสายตาพันแบบบ่งบอกมาก <laughs> หวีพี่ออมใหญ่ อยู่ดีก็มาขำหวีฉันฉันก็เลยงงเว้ยแบบขำหวีฉันทำไมวะ อ๋อตื่นเต้นอืมใช่ ขอดูภาพประกอบหวี ไม่ได้เอามาค่ะ มันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ มันแค่หน้าตาแปลกเฉยๆหวีพี่ออมใหญ่มาก <laughs> ใช่ ทำไมคนดูเยอะจังอะ เข้ามาดูสีผมใหม่แล้วเหรอ <laughs> พี่พานเออใช่ต้องทำเสียงแบบไม่ไม่ไม่พี่พาน พี่พานพี่พานอย่างเงี้ยต้องเป็นอย่างนี้ แบ่งห้องนอนกันยังไง ก็มันมีทั้งหมดสี่ห้องก็นอนคนละสองห้องที่ไปเที่ยวใช่ไหม นอนไม่ใช่คนละสอง นอนห้องละสองคนเออ เปิดตำนานพี่ออมหวีใหญ่มากใช่ ใช่เรานอนกับโจเรานอนกับโจเว้ยแล้วเราก็ ทำห้องน้ำ ทำห้องน้ำเปียก แล้วโจก็บ่น แล้วโจก็บ่นที่เราไม่ไปอาบน้ำ แล้วโจก็บ่นที่เราเดินไปห้องคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยโจก็งอนแล้วก็นอนคุมโปงเราก็เลยแบบอืมนอนก็ได้ เสียงเหมือนมากเห็นปะ พี่พาน พี่พาน คนละสองห้องละสองคน เอ๊ะ อย่าใส่ได้ไหม พี่ไม้นอนกับใครวันนั้นพี่ไม้นอนกับพี่จิวค่ะมีพี่ทีมงานคนหนึ่งไปดูแลเราด้วย ก็เลยนอนกับพี่จิว ทำห้องน้ำเปียกไม่ได้เปียกท่วม ทำห้องน้ำท่วมแล้วก็คือฟองสบู่อะเต็มห้องน้ำเลยทุกคนคือมันท่วมแล้วมันก็ลอยเต็มห้องน้ำแล้วเราก็แบบไม่รู้จะทำยังไง ของพี่ออมเรียกว่าสีอะไรไม่รู้อะเราว่าน่าจะสีบอลปะ สีบอลติดเทาอะไรประมาณเนี้ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มันเตือนว่าแบตจะหมดแล้ว ตอมแกล้งพี่จิวไหมเราไม่แกล้งพี่จิว ไม่แกล้งพี่จิวเลย อ้าวจิวเข้ามาพอดีเลยว่ะเมื่อกี้เพิ่งพูดถึง ชื่ออะไรคะพี่ ชื่ออะไร ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะ เราว่าเธอเล่ามาหมดแล้วยังยังไม่ไม่หมด <laughs> อย่า อย่าฟ้องได้ไหมยังเล่าไม่หมดเห็นไหมจิวมาหล่อแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เล่ายังไม่ได้พูดอะไรเลย ยังไม่ได้พูดอะไรเลยพี่ออมโปะเรื่องห้องน้ำยังไม่ได้พูด <laughs> ยังไม่ได้เล่าอะไรเลยก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าในจู๊กอย่าเพิ่งมาถามเข้าใจบอเข้าใจบอฮะ เข้าใจไหม พี่กล้วยมากล้วยมาเหรอ ชวนคนอื่นไลฟ์หน่อย ใครมาบ้างอะ คอแห้ง พูดอะไรไปบ้างบอกไปหมดไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่ได้พูดอะไรเลยพี่พี่พลอยเธออย่าไปฟังเธออย่าไปฟังคนอื่น พรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมงนะคะ ไม่รู้รอ official ประกาศเข้าใจไหมอย่ามาถามไม่รู้ หนูฟังเพลงพี่ทุกวันเลย หนูเป็นแม่นาคโลก ขี้เกียจสระผมอะ ทำแบบนี้กินกี่วันหมดคะ น่าจะประมาณห้าปี ประมาณนั้น คุณคอมี คอมีเบอร์เดนะ ฮู ฮู เจ็บ เพราะคอนเจ็บมาก ฮะ พี่กล้วยมา ไหน พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปไหนมาคะพรุ่งนี้น่าจะ น่าจะ กินข้าวต้มแต่ว่าไม่ชอบข้าวต้มชอบ ชอบไม่ชอบข้าวชอบกินแบบขนมปังอะไรเงี้ยอืม แต่ว่า บางคนก็อร่อย ฮะ พี่ออมไม่อาบน้ำหรอคะ เดี๋ยวค่อยอาบตอนนี้โจไม่อยู่ไม่มีใครบ่นถ้าโจอยู่โจก็จะออมอาบน้ำออมเมื่อไหร่อาบน้ำออมอาบน้ำเนี่ย ฮะ มันตกพื้นเสียดายอ่ะ ฮะ อืม อุ้ย อีป๊อปคอร์น อยู่ซื่อๆ โยนไปไหนอะ น้องน้องน้อง เธอทำไม พระเจ้าตาก กู้กรุงศรีทำไมไม่กู้กสิกร เพราะเขาไม่เรื่องมากไง เขาเจออะไรเขาเขาก็กู้อันนั้นเขาเดินไปเห็นกรุงศรีเขาก็จุกู้กรุงศรีก่อน เดินไปเห็น เอส ซี บี ก็เข้า เอส ซี บี เขาไม่เรื่องมากไงเขาแบบไม่เรื่องมากแล้วก็ไม่ตั้งคำถามด้วย เข้าใจปะ เวลาเป็นสิ่งมีค่า เพราะว่า พระเจ้าตากไว้ถ้าเขาไม่เก็บผ้าเดี๋ยวเมียด่า เขาก็เลยต้องไปเก็บด้วย เข้าใจไหม ฮะ อุ้ย ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ไม่ได้ทำพื้นเลอะไม่ไม่ได้ทำตกด้วยไม่ได้เหยียบป๊อปคอร์นด้วย ไม่ได้เหยียบป๊อปคอร์นด้วยไม่ได้ทำตก ไม่ได้ทำตกนะ ไม่ได้ทำตก ไม่ได้ทำตกเลยสะอาดเหมือนเดิมพื้นสะอาดเหมือนเดิม ตุลาคมนี่ลาป่วยหรือลากิจ ตุลาคม ตุลาคมไปถามตุลาไหม ไปถามตุลาคมไหมนี่ชื่ออะไรนี่ชื่อเบญญาภาไม่ได้ชื่อตุลา มาถามทำไมคนละคนกันจะรู้เรื่องของตุลาไหมฮะ ฮะ เข้าใจบ่ กินข้าวครบแปดชั่วโมงยังคะ <coughs> กินข้าวครบ เมื่อเช้าก็ ฝากไอ้หน่อยกินอยู่นะแต่ว่าไม่รู้มันกินครบแปดชั่วโมงอย่างตอนนี้ก็ น่าจะครบแล้วนะอืมตอนนี้ก็น่าจะครบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทักไปถามให้นะ ฮะ สิงหาคม สิงหาคมเจอยัง เธอ มันเป็นเรื่องของคนสองคน มันเป็นเรื่องที่ เราเป็นคนนอกเราไม่สามารถเข้าไปเสพป๊อปคอร์นติดหน้าเราไม่สามารถไป แทรกระหว่างกลางได้มันเป็นเรื่องของสิงกับสิงกับใครนะสิงกับคม ซึ่ง เราก็ตอบไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่าออมไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่น เข้าใจไหม เข้าใจไหม พรุ่งนี้จะทำอะไรคะพรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้ก็ว่าจะ ว่าจะกินข้าวอืมว่าจะกินข้าวเสร็จแล้วก็อาบน้ำ แล้วก็ อ๋อลืมไม่ได้อันนี้หายใจต้องหายใจอืม กินน้ำแล้วก็กินน้ำประมาณนี้แหละ ไปอาบน้ำสระผม <laughs> เห็นไหมมันมาแล้ว มันมาแล้ว ไอ้โจมาแล้วทุกคน ไอ้โจมาแล้ว เกือบล้ม โอ้ โอ้ โอ้ไม่ เจ็บ โอ้ โอ้โหใครเอาโต๊ะมาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย มึนเลย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ยเจ็บ โอ้ยจะร้องไห้เจ็บ เจ็บ น้ำตาจะไหล เจ็บ โอ้ย สม ไอ้โจ โอ้ยโคตรเจ็บหัวเลย หัวแตกวะเนี่ยหัวแตกวะเนี่ย หัวแตกวะเนี่ย โคตรเจ็บหัวเลยอะ ฮะ อุ๊ยอย่าตกนะอย่าตกนะ ฮะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อจำปีค่ะ เหมือนแบบดิฉันเป็นหญิงไทย หญิงไทยใจงาม หมายเลขยี่สิบสอง เกิดวันที่ยี่สิบสองปี ปีสองพันเดือนสองนะคะ ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลขสองเป็นหญิงไทยใจงามที่จะมาบอกทุกคนว่าป๊อปคอร์นติดอยู่บนหัว เอ้า ตกอีกแล้ว เหมือนไม่มีอะไรทำ ตอนแรกก็ชวนพีมาไลฟ์แหละแต่ว่าพี่นอนแล้ว โอ๊ย คันอะมัดผมไว้ข้างหลังมันทิ่มคอ ไม่อยากไปอาบน้ำอ่ะ ยังไม่ทันกินเลยอะ สุดยอดจริง โยนอย่างเดียว ต้องสีแดงไหมคนสีอะไรอ่ะ อ๋อผมใช่ไหม คนชวนพี่โจ โจจะไลฟ์หรือเปล่า โจจะไลฟ์หรือเปล่า อุ๊ย ครูกวางไม่รู้เหรอ พี่กวาง ไหนไหนพี่กวาง ฮะ พร้อมฮะ ไม่เป็นไรมีเป็นพันชิ้นจะโยนเท่าไหร่ก็ได้ ฮะ มีป๊อปป๊อปคอร์น หาน้ำกินก่อน คุยกันไปก่อนนะคุยกันไปก่อน น้ำก็อยู่เนี่ย น้ำ เมื่อกี้เธอได้ถือเกลือแร่ขึ้นมาปะคะ อยู่ไหนอะ ข้างๆไหน โอ้โหบุกแล้ว ใช่แล้วเขาจะ หาเกลือแร่อยู่ไหนอะ ไหนอะ โอเค หัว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 มาแล้วแหละ ไปเอาน้ำมา เกลือแร่ นี่คือเกลือแร่ ไม่ต้องถามว่าน้ำสีเหลืองคืออะไรนี่คือเกลือแร่ เข้าใจไหม ฮะ ยังอยู่อีกเหรอยังอยู่กันอีกเหรอ หึ ยังอยู่กันอีกเหรอ สดชื่นมากค่ะ อร่อยมาก เหมือนปะเหมือนปะทรงเหมือนปะ คือเกลือแร่ทุกคน หมดแก้วหมดแก้ว <laughs> น่าเกลียดอ่ะ น่าเกลียดอ่ะ อะไรวะจางขนดานั้นอะไรอะจิวคืออะไร น้ำสีเหลืองคืออะไรก็บอกว่าน้ำเกลือแร่ เพราะว่าพีปวดท้องก็เลยทำเกลือแร่ให้พีกินแล้วพีไม่กินก็เลยกินเองเข้าใจไหมฮะ ไอออม <laughs> อะไรพี่พลอย อะไร อะไร ก็บอกว่าน้ำเกลือแร่นี่คือเกลือแร่ต้อง ออกมาให้ดูไหมเข้าใจไหม จริงเจ็บหัวอยู่เลยอะ ก็บอกว่าพีปวดท้อง ท้องเสียไง แล้วก็ทำเกลือแร่ให้กินแล้วพีไม่กินก็เลยกินเองเข้าใจบอก กุมภาพันธ์ไปไหน ไม่รู้ ไม่รู้ พูดเพราะหน่อยค่ะ <laughs> พูดเพราะอยู่ค่ะ เมื่อเอ่อ เมื่อกี้เป็นฝาแฝดของจำปีเองค่ะชื่อว่าจำปา อย่ากดจำปาเลยนะคะ ผู้หญิงชุดขาวข้างหลังสวยมากค่ะ มีใครสวยกว่าเราอีกเหรอ หืม หืมมีใครสวยกว่าเราอีกเหรอ หืม ใคร ใครมันสวยกว่าเรา พี่ออมกินน้ำน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานนะชัด เกลือแร่ค่ะ เกลือแร่ เกลือแร่ มันคือเกลือแร่ เกลือแร่ มันคือเกลือแร่ ทำไมเราเงยหน้าเราฟิลเตอร์ต้องหลุดด้วย เฮ้ยยังไม่ไปนอนกันอีกเหรอ หึ ไม่นอนกันเหรอ สี่ทุ่มแล้วเนี่ย สี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ย เจอผีนางรำเราต้องตบมือให้เขาไหมคะ เราต้องรำกลับค่ะ เราต้องบับเขากลับ ตอนนี้เขากำลังเฟกเราอยู่ว่า เขารำสวย เราก็ต้องบับเขากลับว่า อืมฉันก็ไม่แพ้เหมือนกันนะอะไรเงี้ย เราต้องรำบับเขากลับ สู้กันเข้าใจไหม ใช้พลังหญิงสู้กัน ตกอีกแล้ว เมื่อกี้มัน เมื่อกี้มันชนปากอะ ไม่ใช่ ชนฟัน ชนฟัน ก็คือกินครึ่งหนึ่ง โยนเล่นครึ่งหนึ่ง แล้วพี่ไม่อาบน้ำนอนเหรอคะ ไม่ค่ะ เพราะเปลืองน้ำ เราต้องรักโลก เราต้องช่วยประหยัด ช่วยประหยัดทรัพยากรของโลก มดจะขึ้นไหม มดกินป๊อปคอร์นด้วยเหรอ ไม่กินแล้ว ฟิว จริงๆเราจะมาไลฟ์แป๊บเดียวแหละ แค่จะมาโชว์สีผมเฉยๆ แล้วผีนางรำต้องรำ เต้นไม่ได้หรอ ก็เขาบอกอยู่ว่าเขาเป็นนางรำ เขาชื่อนางรำ ถ้าเขาเต้นได้เขาก็ตั้งชื่อว่านางเต้นแล้ว เข้าใจไหมเขาเป็นนางรำ ได้ยินไหมไออยู่นะ นอนไออยู่มีคนป่วย ปวดท้อง เปิดเพลงไม่ได้เสียใจ คอมเปิดเพลงไม่ได้ อุ๊ยเอ้าตก ทำไมอยู่ดีก็ แรงโน้มถ่วงก็คือเพิ่มขึ้นมาสองเท่า เพราะว่าทุกอย่างตกพื้นหมดเลย อยู่ดีก็หนัก กำลังคิดอยู่ว่า พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไหมนะ อืมใช่พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า วันนี้วันอะไรวันนี้วันอาทิตย์หรือเปล่า ทุกคนวันนี้วันอะไรอะ วันอาทิตย์หรือวันเสาร์ พี่ วันนี้วันอะไรหรอ
วันนี้วันอาทิตย์
ฮะวันนี้วันอาทิตย์ แสดงว่าพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นมาเรียน จะไปแล้วแหละ จะไปแหละมาอวดสีผมใหม่เฉย บ๊ายบาย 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 ไปแล้ว บาย ไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้ว